สวัสดีครับ วันนี้พาเบิ่งชวนชมครับแฟนซีครับ ชวนชมแฟนซีครับ ใช้การเสียบยอด หรือว่า ต่อยอดครับอันนี้ก็สิเริ่มมี ชมพูจริงแล้วมีสีสีครับตัวนี้มี แดงชมพู ขาวแล้วก็ ชมพูซ้อนจะมีดอก ซ้อนสามชั้นนะครับ ตัวหนึ่งก็จะมี4ดอกครับเป็น ทดลองเบิ่งครับโปรเจกต์ ชวนชมแฟนซี อันนี้เสียบยอดเริ่มออกดอกแล้วครับ เอาเฮ็ดประมาณ10ต้นนะครับ10ต้นติดตามเบิ่งครับ หนึ่งต้น นี่เป็นต้นที่2ครับ มีชมพูกับแดง ขาวยังบ่ออก นะครับ ชมพู นี่แดงครับ ชมพู แล้วต้นนี้ แดงนี่ถือว่าแดงสดครับนี่ แดงสด แดง นี่ก็จะเป็นชมพูครับ ตัวนี้ เป็น ที่นี่จะเป็นมะลินี่ครับ ห้อยเสียบยอด จะเป็น ชมพู่ สามชั้น นะครับ พาไปเบิ่งครับ